สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมารีวิวปั้มลมนะครับ ราคา สองพัน กว่าบาทสั่งมาจาก lazada นะครับ อันนี้ยังไม่แกะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวแกะแล้วก็เสียบปลั๊กให้ดูเลย อันนี้พรีเซนเตอร์นะครับ ลุงไหมนะครับ สมัยมาลาน้อย รับรีวิวสินค้าทั่วประเทศเลย อ๋อ มันเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง โอ้
โอ้
ได้อยู่ด้วยงามอยู่งามอยู่
โหจะได้อยู่ใช่อยู่
อ่ายกยกยกพ่อลุงเฮา
อืม ใช่อยู่โอ้หนักอยู่เด้อ
มันมีเหี้ยวหิวด้วยพ่อลุงเออ
อืม
อึ๊บ
โอ้
นี่หล่อผมเดิน
รอออกก่อน
โอ้ยถังใหญ่อยู่
ใช่อยู่ทางไงอยู่
มันต้องเติมน้ำมันเครื่องยังบ่
เติมไอ้นั่นไอ้สองที่
อืมบ่น่าจะเกี่ยวสองที่พ่อลุง
งั้นบ่
มันหลุนใหม่เลย มีคู่มือหล่อใส่ยังไงล่ะพ่อลุงอ๋อมีหล่อผมตัวนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะช่วยพ่อลุงแกะผมตั้งกล้องก่อนอึ๊บนี่เอามันบ่มีปลั๊กบ่มี
มีสาย มีสาย
มันมีสายให้
แล้วต้องไปซื้อ
แต่มันบอกขายปั๊มลมเนาะมันบอกขาย
มาขายสายนั่นเนาะ
อยู่ซื้อสายยังไงเนาะนี่เนาะสั่งออนไลน์อีกแล้วมึงส่งโอ้หล่อต้องใส่บ่ใส่กันในตัวหรอ
เนาะ
เออ
เออก็ใส่ก็ได้ มาต้องเล่นอ่ะด้านหลังนี่
แน่นอน
รอไปใส่ตรงนี้รอนี่รอหน่อยบอกว่า ถึงตัวไหนต้องละ
มันก็ทัดรัดเนาะพ่อลุงเนาะแนวหน่อยจังซี่เนาะพกขึ้นรถได้ อังลุงผมสิประกอบสู้เบิ่งถ่ายวิดีโออยู่ไหมปะพรีเซนเตอร์ผมได้ลุงใหม่นี่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณลุงผมด้วยนะครับ คุณลุงผมเป็นคนสู้ชีวิตมากทำได้ทุกอย่างมีเฮ็ดบ้านดูให้ทำบ้านให้ผมอยู่นะครับทำเป็นหลังเลย รับงานทั่วประเทศ
โอ้
เดี๋ยวจะถ่ายรีวิวก่อฉาบให้ดูทำได้ทั้งหลัง
อืม
ตัดมันพ่อลุง ตัดออกไหมพ่อลุง นั่นนั่นนั่นมันตัดได้ เดี๋ยวจะลองเลย
อืม
ลองเลยเนาะ
เอาเลย
เสียบเลยพ่อลุงเสียบเสียบมันนะโอ้ทิ้งได้ตัวนี้
ปึ๊บอืม
แรงดันลมมันนี่นะครับ เดี๋ยวมันเต็มกัน
เสียงนิ่มนี่เว้ย มันก็คนต้องเสียงเงี้ย
นี่ลมมันของนี่มัน
ไม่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 เกี่ยวกับไม่ไม่แต่ว่ามันเป็นบางรุ่นบางยี่ห้อมันนี่
มันสิแม่นอยู่เห็นบ่แต่บักนั้นมันยังว่าแอร์
แต่ว่าเขาเขาจะมัน รุ่นไง
เห็นบ่บักนั้นมันว่าแอร์น่ะแอร์มันเสียงมันนั้นมันดังดังบึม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  มันเสียงบึมบึม
ยี่ห้อ E-Top Air Condenser โอ้ของเจแปนหมดเลยพ่อลุงของญี่ปุ่นหมดเนี่ยนี่บ่แม่นของจีนแดงเด้อ
ทุกคน
เห็นบ่ เจแปน
ใช่ครับ
ราคาอยู่ประมาณ สองพันสองร้อย หรือเท่าใดพวกนี้ จำบ่ได้แล้วครับ เดี๋ยวกดเบิ่งก่อนกดเบิ่งก่อน ซื้อจาก lazada อู้เต็มเร็วเลยพ่อลุง
ในในร่มแรงเนี่ย
เออ
มัน
จะเต็มแล้วมึงรู้ล่ะ
มันเต็ม
ว่าขีดแดงก็เต็มด้วยพ่อลุง
เออ
นั่นบ่
ขีดแดงมันก็ได้ถึงอยู่ว่าร้อยแปดสิบ
ราคา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า บาทพ่อลุง
อืม
นี่
ใช่ใช่ใช่
เห็นบ่ครับ บ่โฟกัส บ่โฟกัสวะ นี่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า บาท สามสิบ ลิตร บ่ต้องเติมน้ำมันเครื่องรุ่น ใช้ได้ โอ้ตัดเองห้องว่าอัดเมื่อกี้
ปิด เปิดตัด
อ่าขอเทสอีกรอบครับ นี่ มันตัดอัตโนมัติด้วยนะมันเต็มกัน
นี่ ตัดอัตโนมัติเต็ม
เต็มมันตัดเอง
เออ ตัดเองแล้วก็ แรงลมอัดจะเป็นมาตรฐาน เนี่ย วิ่ง ดีเบตที่ยังได้สบาย
ลุงไม้การันตีขอนิ้วโป้หน่อย อ่า
พอแล้วครับใช่ได้ใช่ได้ครับผ่านผ่านผ่าน
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
ต้องปล่อยจนจนล่างออกก่อน